เออ อยู่หน้า Kave Club อะแกอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง มานี่มานี่มานี่
โอเค เดี๋ยวเดินไป
แก ไม่ได้เจอนานมากอืม
จริงแล้วคือยังไงวันนี้นัดมา Minger Mall มอกรุงเทพเนี่ย
อ่ะ คือวันนี้เว้ยจะพาแกมาห้องห้องหนึ่ง
อ่า
คือมันดีมากแกมันมีไลฟ์แบบ stream แบบแข่งเทรดหุ้นคริปโตคือดีมากคือแบบจะชวนแกมาแบบเอาความรู้อืมเห็นบอกว่าแกไม่ค่อยมีความรู้ใช่ปะล่ะ
อ่า จริงเหรอแต่ฉันก็คือ เทรดไม่เป็นไงอะไรคือคำว่าเทรด
วันเนี้ย รับรองแกจะได้ get แน่นอนว่าการเทรดคืออะไร มีคนสอนเราด้วย
ปะ
พร้อมยัง
อุ้ยพร้อมจ้ะ
ไปเริ่ม
ไปเลยค่ะ อุ้ยคนเยอะมาก
จริงแกคนเยอะอยู่นะ เข้าไปก่อนนิดนึงไป
อุ้ยได้
ลองชะเง้อดูก่อน
อุ้ยกว้างมากอ่ะ
อุ้ยแก เกินไปไหม
จริงปังมากแน่
เข้าไปปะ
ปะ
อ่ะพี่เดวมีน้องมาใหม่อ่ะนู่นอ่ะ เห็นไหมนั่นอ่ะสองคนอ่ะ นู่นอ่ะ เอาน้องมาใหม่เหรอ มามามาเดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จัก นี่เลยนี่คือตัวช่วยของพวกเราเนาะ AI Quant Tech ระบบปัญญาประดิษฐ์ ที่จะทำให้เราช่วยพวกเราในการลงทุนได้แบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้อะไร เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ
เอ้ยแล้วอย่างเงี้ยพี่ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ดิ มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
หู
มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่
พี่แล้วถ้าเกิดแบบพวกเราสองคนอ่ะ อยากแบบได้แบบพี่อ่ะ คือมันต้องแบบทำยังไงบ้าง
ไม่ยากเลย แค่เรามาที่ Kave Club เนาะเป็น community สำหรับนักลงทุนมือใหม่
อ่า
ในละแวกมอกรุงเทพก็จะมาเจอกับผู้พี่ สามคน และพี่ๆท่านอื่นๆ ที่มีความรู้ด้านการลงทุนเนาะสามารถสอนและให้ความรู้เราได้
อ๋อโอเคงั้นเนี่ยเราไปชวนเพื่อนเรามาไหม
ได้เลย
รับรองพวกเราจะรวยไปด้วยกัน
แน่นอน
เดี๋ยวมาอีกแน่นอน
ใช่ค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
เจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สิทธิประโยชน์นี้สำหรับลูกค้า แอสเซ็ท เอ พลัส ลูกค้าเคปทาวน์คอนโด และลูกค้าแอสเซ็ทไวส์ เท่านั้น